สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ ส.สำราญดี channel นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ ให้มาช่วยหว่านข้าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งหลายคนนะ ที่อยู่นี่นะ หว่านข้าวยังไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะว่าเขาติดการดำนานะครับ มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับ ผมนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าแรกนะ เป็นคนแรกนะครับ ที่มาบุกเบิกนะครับ การหว่านข้าวนะครับ ให้ ก็คือผมได้แฟนอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ปกติเขาก็จะดำนะครับ แล้วก็เราไม่เคยดำนะครับ มันก็ยากเนาะ ก็เลยหว่านข้าวนะครับ นี่ก็สวยนะครับ ทำให้ผู้คนนะครับ ก็นิยมหว่านตามๆ กันมานะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการหว่านข้าวนะครับ ก็นี่ครับ การจับข้าวนะครับ ก็แบมืออย่างเงี้ยครับ ก็หว่านหนึ่ง สอง สามนะครับ ในกำมือหนึ่งนะครับ หว่านประมาณสักสามครั้งหรือสองครั้ง แล้วแต่นะครับ ถ้าคนเซียนนะครับ เขาก็จะหว่านครั้งเดียวเลยนะครับ แต่ผมยังไม่เซียนเท่าไหร่นะครับ ก็จะจับหว่านสักสามครั้งนะครับ หว่านนะครับ การหว่านนะ หว่านก็จะต้องดูนะครับ ค่อยๆ ปล่อยข้าวนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ให้มันสม่ำเสมอนะครับ ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ เราบอกกันได้อยู่ แต่ต้องพัฒนาฝีมือ ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ บางคนมือใหญ่นะครับ เขาก็หว่านสามครั้งสี่ครั้ง บางคนมือเล็ก อุ้งมือเล็กนะครับ เขาก็หว่านครั้งเดียวก็หมดข้าวนะครับ แล้วก็การหว่านนะครับ การหว่านสำหรับผมนะครับ เป็นคนถนัดซ้ายนะครับ เราก็จะหว่านเดินวนขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ทำไมถึงต้องเดินตามเข็มนาฬิกา เพราะนี่ครับ คันนา ทุ่งนาอย่างเงี้ย เราจะมองยากมากเลยนะครับ เขาเรียกว่าขี้ไถนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับ พอเราหว่านซ้ายเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ของข้าวที่หว่านแล้ว เราก็จะมองเห็นนี่ครับ นี่ครับ เราจะเดินริมฝั่งซ้ายของข้าวที่หว่านรอบที่แล้วนะครับ นี่ผมผ่านมาหว่านมาแล้วนะครับ สามรอบ นี่ครับ รอบที่สาม นี่ครับ <coughs> เราก็จะหว่านนะครับ วนนะครับ แล้วมันก็จะบรรจบที่กึ่งกลางนะครับ นี่คือการหว่านข้าวนะครับ ในวิธีการหว่านข้าวสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับหว่านถี่หว่านห่างก็คือข้าวของเราครับ แล้วก็การปล่อยเมล็ดข้าวแต่ละครั้ง ถ้าอยากก็ปล่อยสักสองครั้งต่อกำมือนะครับ เดียวกำมือนะครับ ค่อยๆ เดินไปนะครับ ครับว่า บิ่งหนึ่งเราจะใช้ ข้าวประมาณสักกี่คุนะ พยายาม ทำให้มันได้ตาม เราคะเนไว้ ข้าวออกมาสวยงามนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็ แค่จะ แนะเคล็ดลับนะครับ การหว่านข้าวนะครับ ง่ายครับ นาไถ นะครับ ยากนะครับ ก็ ถ้าคนเขาเซียนนะ หรือหว่านหลายคนก็เดินเป็นหน้า นะครับ สี่ห้าก็เดินเป็นหน้า ถึงก็ ครบเต็ม นะครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับทีมงาน ส.สำราญดี ครับ ข้าวเหนียวฝั่งนู้นครับ ครับผม ครับ ตรงนั้นแหละ ฝั่งนี้ข้าวเจ้า <coughs> ครับ สำหรับนี้ก็ลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าครับ